สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครืนพรานหนุ่มน้อยเนาะครับผม มื้อนี้พรานหนุ่มน้อยก็สิมาสอนวิธีปักครืนนะครับ <coughs> ปักครืนนกอีลุ่มปักจั่งใดวะติครับ สำหรับสไตล์ของพรานหนุ่มน้อยนะครับ ของผมสิบ่ปักล้อมนกนะครับผม บ่จำเป็นเลยครับผม ล้อมนก ถ้าอยากเก็บแต้มเร็วนะครับผม ให้ปักตามผมบอกในวิดีโอนี้ได้เลยครับผม ถ้าสมมุติว่าหม่องนี้หญ้ามันรกหรือว่าหญ้ามันรกนะครับผม ให้เอามีดมาถาง มีดมาดายหญ้าให้มันเตียนนะครับผม ให้มันเตียนคือจั่งนิ้วผมชี้เห็นบ่ครับ คันแทนั่น แล้วปักครืนนะครับผม ให้ปักแนวตรง ถ้าสังเกตในวิดีโอดีๆ จะเห็นครืนผมปักไว้นะครับ ตามนิ้วชี้ผมเลยครับ ผมปักตรง ตรงไป ตรงไปพุ้น ตรงไปฮอดพุ้น บัดนี้หุ่นนกผมเอามาไว้พี้ครับ เวลานกมันขึ้นมานะครับผม เวลานกมันขึ้นมาเนาะ นกมันมาปุ๊บ มาลงแม่นบ่ล่ะครับ พอลงมันก็สิย่าง ย่าง ย่าง ย่างมานะครับผม ย่างมา มันก็ต้องมาผ่านครืนเฮาก่อนนะครับผม นะครับ มันต้องมาผ่านครืนเฮาก่อน ค่อยสิเข้ามาตีนกเฮานะครับผม ต่อให้เป็นคันแทนากะอย่าครับผม เป็นคันนาก็ตามนะครับผม นกมันจะขึ้นข้างๆ ก่อนนะครับผม มันสิขึ้นข้างๆ นะครับผม ขึ้นข้างๆ ปุ๊บ ค่อยสิวนมาตีนกเฮานะครับผม เพราะฉะนั้นการปักครืนควรปักแนวตรงเลยนะครับผม ตรงดิ่งเลยครับผม ตรง เวลามันขึ้นมันวนซ้ายวนขวามันก็โดนนะครับผม การปักครืนนะครับผม อันนี้สูตรของพรานหนุ่มน้อยนะครับผม ปักใส่จั่งซี้มาตลอด บ่เคยล้อมนกนะครับผม แล้วก็นกบ่เคยถืกตีจักเทื่อนะครับ นกไม่เคยโดนตีนะครับผม มีแต่ติดครืนก่อนขึ้นมาตีนะครับผม เพราะว่าปักเป็นแนวยาวไว้นะครับ สัญชาตญาณของนกชนิดนี้นะครับ มันจะวนก่อนครับผม วนขึ้นทางข้างครับผม น้อยมากที่จะเข้าตีโดยตรงนะครับผม มีแต่วนขึ้นซ้ายไม่ซ้ายก็ขวานะครับ จะวนขึ้นมา ขึ้นมาข้างนกก่อน บางตัวก็วนนะครับ จะวนขึ้นคันแทนานะครับผม ขึ้นแล้ว แล้ววนจะมาตีข้างหลังนะครับ จังหวะที่มันวนขึ้นมันจะติดขานะครับผม จะติดก่อนนะครับ สำหรับการปักครืนนะครับผม ถ้าหญ้ามันรกไปให้แนะนำเอามีดมาดายหญ้าก่อนนะครับ หรือว่าหาคันนาที่มันเตียนๆ แบบนี้นะครับผม หาคันแทนาที่มันโล่งสิครับ ปักยาวเลยครับผม ปักยาวเลยครับผม ถ้ากรณีคันนานะครับ ปักยาวไปปุ๊บ เอาหุ่นนกไว้ตรงกลางครืนนะครับ ไว้ตรงกลางตามนิ้วผมชี้นะครับผม หลักครืนผมก็จะปักยาวประมาณนี้ครับผม ยาวไป ถ้ามันนกมันขึ้นมา มันก็จะมาติดครืนก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าอยากเก็บแต้มเร็วให้ปักตรงนะครับผม แต่ถ้าอยากดูลีลาดูอะไรให้ปักล้อมนกนะครับผม แล้วแต่ใครถนัดนะครับ อันนี้สูตรผมนะครับ ผมถึงมาบอกรายละเอียดในการปักครืนสำหรับสูตรพรานหนุ่มน้อยนะครับ ผมต่อให้คันนามันจะรก ผมก็จะเอามีดมาดายหญ้าไม่ต้องกลัวนกมันตกใจนะครับมันไม่ตกใจ นกพวกนี้ไม่ตกใจแน่นอนครับผม ต่อให้ดายหญ้าให้เตียนแล้วก็ปักคืนนะครับสาเหตุที่ดายหญ้านะครับผม เพื่อไม่ให้นกมันยกขาสูงนะครับ ถ้านกมันยกขาสูงแล้วมันจะเหยียบคืนเราไปด้วยนะครับผม ถ้าหญ้าอย่างเงี้ย ถ้าเราปักคืนตามหญ้าเนี่ยครับผมนกมันสามารถเหยียบมันจะยกขาสูงขึ้นมาเหยียบคืนเราได้ครับผมทำให้นกไม่ติด บางทีก็ไปโทษคืนนะครับว่า ปักคืนแล้วมันไม่ติดนกมันไม่โดน ต้องดูหมายด้วยนะครับผมหมายถ้าเกิดเป็นรกอย่างเงี้ยแนะนำให้เอามีดมาดายหญ้าให้เตรียมไปเลยครับแล้วปักคืนครับผมเพื่อไม่ให้นกยกขาสูงนะครับ นกชนิดนี้ หญ้าสูงแค่ไหนมันก็เหยียบลงได้นะครับต้องศึกษาเกี่ยวกับนกชนิดนี้ด้วยนะครับผม สำหรับ ใครที่กำลังหัดต่อหรือว่าต่อเป็นอยู่แล้วอยากเอาสูตรผมไปใช้ดูลองได้ไม่เสียหายครับผม เนี่ยผมอย่างผมปักคืนไว้แล้วนะครับผม จะเห็นหลักคืนผมครับตามนิ้วชี้นะครับ ผมปักไว้ปุ๊บ ยาวไปนี่เพราะข้างหลังมันเป็นป่าปาล์มนะครับนกไม่สามารถมาข้างหลังป่าปาล์มนะครับ มันจะขึ้นก่อน ขึ้นคันนามาเพื่อจะวนมาข้างหลังนกนะครับผมเพื่อจะมาตี จังหวะที่มันขึ้นนะครับมันจะโดนคืนก่อน ถ้าเป็นคันนานะครับผมถ้าเป็นคันนาปักตรงเลยครับผมตามทางเดินอย่างเงี้ย ปักตรงแล้วเอาหุ่นนกเราเนี้ย มาไว้ตรงกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับผม มาไว้ตรงกลาง เอาคืนไว้ข้างหลังนกเราก็พอครับผม อันนี้สูตรผมนะครับลองไปเฮ็ดเบิงนะครับพี่น้อง ซาผมเฮ็ดมานี่ตายหมดทุกโตครับผมบ่รอดว่าแต่ขึ้นทันแท้นะครับผม ว่าแต่ขึ้นมาสิบ่รอดนะครับผม อันนี้ ผมใส่นะครับผมใช้อยู่ หลายคนจะอาจจะคิดว่าบ่วงมันเล็กเกินไปหรือเปล่านะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับผมเอาคืนไก่มาใช้นะครับเพราะคืนที่ผมทำต่อนกต่อไก่ได้ในชุดเดียวนะครับ ผมใช้นะครับผม นี่นะครับตามนิ้วชี้ผมขนาดบ่วง4 นิ้วนะครับ ผมใช้แค่นี้ นี่นะครับ ผมก็จะปักยาวเห็นไหมครับหลักคืนผมไปนู่น ถ้าเป็นคันนาผมจะเอานกมาไว้ตรงกลางคืนนะครับผมแบ่งเลยแบ่งครึ่งระหว่างซ้ายขวานะครับ พอนกมาปุ๊บ เวลามันมา มันก็จะ กางปีกเดินเดินเดินขึ้นบนก่อนนะครับ วน วนเพื่อไปข้างหลังนกเรานะครับมันจะเข้าตีข้างหลังนกเรา น้อยมากที่จะเดินมาแล้วเข้าตีเลยน้อยมากครับผม เท่าที่ผมต่อมานะครับลองไปทำดูนะครับ อันนี้ผมมาสาธิตการต่อให้ดูนะครับผมปักคืนก็ปักเรียบร้อยนะครับปักปกติเหมือนไก่เราครับผมไม่ได้ต่างอะไรกันเลยครับของผมบ่วง4 นิ้วผมยังไม่กลัวว่ามันจะเดินเหยียบเลยครับเพราะว่ามันเตียน หญ้าไม่ได้รกนะครับมันเตียนเห็นไหม เนี่ยผมไม่กลัวมันจะเหยียบผมกลัวแต่มันไม่มาครับผม อันนี้สำหรับสูตรของพรานหนุ่มน้อยนะครับ ลองไปทำดูกันนะครับ สำหรับ อันเนี้ยคือมันมีป่ามีอะไรอย่างเนี้ยป่าปาล์มอยู่ข้างหลังผมอย่างเงี้ย ผมก็เลยจะเอานกไว้ไกลหน่อยครับจะไว้ตรงนี้ ครืนก็อยู่ตรงนี้ ถ้ามันมาทางโน้นมันก็โดน มาทางนี้มันก็โดน มาทางนี้มันก็โดน มันไม่มาข้างหลังแน่นอนครับ ไม่มาทางป่าปาล์มแน่นอน นกชนิดนี้นะครับผม เพราะว่าข้างหลังไม่มีอะไรให้มันเดินดูแบบโล่งตานะครับ นกพวกนี้ต้องเห็นโล่งตา มันก็จะเดินเข้ามานะครับ ผมตามเสียงเข้ามานะครับ อันนี้คือสไตล์ของพรานหนุ่มน้อยต่อนะครับ ผม เท่าที่ผมต่อมานะครับ100 ตัวพลาดไปแค่3 ถึง 4 ตัวแค่นั้นเองนะครับ ผม พลาดสาเหตุที่พลาดคือ มันเหยียบครืนได้ครับผม สาเหตุที่พลาดเพราะผมได้หญ้าไม่เตียนเท่าไหร่ครับผม บางทีหญ้ามันรกเกินไปนะครับผม ยิ่งเจอคันนาเตียนๆอย่างนี้ผมยิ่งชอบเลยครับ เนี่ย หุ่นนกผมไม่มีการโดนทำร้ายมาแต่ไหนแต่ไรนะครับผมต่อไม่เคยจะเข้าตีหุ่นนกผมสักตัวนะครับ เท่าที่ผมต่อมานะครับ อันนี้สำหรับ ของพรานหนุ่มน้อยนะครับผม สำหรับคนอื่นจะยังไงผมไม่รู้นะครับ แต่ผมมา สาธิตการปักครืนให้ดูนะครับ ว่าปักยังไงผมปักไปแนวไหนนะครับ ผม สำหรับมือใหม่และมือเก่าลองไปใช้ดูนะครับ ตามที่ผมอธิบายในคลิปเลยนะครับ ถ้าเกิดสนใจครืนนะครับ ผมถ้าเป็นครืนนกอีลุ่มผมจะเป็นบ่วง5 นิ้วนะครับ ผมบ่วง5 นิ้ว ต่อไก่ต่อนกได้นะครับ ผม แต่นี่ผม ใช้ครืนไก่นะครับบ่วง4 นิ้ว ผมเอามาต่อ ถามว่ามันต่อได้ไหม100%ครับ ผมไม่รอดสักตัวครับผม ต่อให้ขานกอีลุ่มมันจะบานแค่ไหนไม่รอดครับผม อันนี้ผมเอาครืนไก่มาต่อ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรขึ้นไว้หน้าจอนะครับผมหรือว่าได้เข้ามาฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาครับผม หรือว่าโทรมาปรึกษาผมก็ได้ครับผมจะแนะนำการต่อให้นะครับ หรือว่าการใช้ครืนนะครับ ถ้าไปใช้นกอีลุ่มผมแนะนำบ่วง5 นิ้วนะครับผม บ่วง5 นิ้วแล้วไปต่อไก่ได้นะครับผม แต่ถ้า ท่านไหนมีครืนผมอยู่แล้วเอามาต่อได้เลยครับผมไม่ได้จำกัดว่านักนกหรือว่าไก่อะไรก็ตามครับผมต่อเลยครับผม ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์เยอะนะครับผม แค่มีครืนไปจากผมเนี่ยบ่วงไม่เกิน5 นิ้วหรือว่าบ่วง6 นิ้วเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยต่อได้หมดนะครับผมยกเว้นครืนตี7 นิ้วนะครับ ไม่แนะนำให้ต่อแต่ถามว่ามีคนเอาไปต่อไหมมีครับผมแต่ผมไม่แนะนำ มันไม่เหมาะสมนะครับมันเป็นครืนใหญ่ไปแล้ว อันนี้ผมลอง4 นิ้วเนี่ยคือเป็นปีแรกที่ผมใช้นะครับ ปกติผมจะใช้4 นิ้วครึ่งหรือ5 นิ้วนะครับและไม่เคยได้ใช้นานจะโดนพรรคพวกมาหักคอไปก่อน แต่เนี่ยเป็นครืนไก่มันบ่วงเล็กพรรคพวกเลยไม่สนใจนะครับผมก็เลยเอามาต่อ อันเนี้ยสำหรับในเนี้ย ทั้งหมดผมใช้ทั้งหมด 35 หลักนะครับผมปักยาวแค่นี้พอครับผมล้อมนกผมไม่ล้อมครับผม นกผมยังสมบูรณ์แบบนะครับผมไม่เสียหาย นกผ่านมา4 ปี 5 ปีแล้วก็ยังไม่เสียหายนะครับผมไม่โดนจิกไม่โดนอะไร เพราะว่า มันขึ้นมามันก็ติดก่อนนะครับเพราะว่าปักแนวยาวขวางไว้ก่อน เรารู้นิสัยนกชนิดนี้อยู่แล้วครับคนต่อจะรู้ดีครับว่ามันจะวนขึ้นข้างก่อน ขึ้นคันนาเพื่อเดินดูลาดราวก่อนนะครับน้อยมากที่จะมาแล้วเข้าตีเลยครับผมน้อยมาก นกชนิดนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับถ้าสนใจคืนก็ ติดต่อเข้ามาหาพรานหนุ่มน้อยนะครับผม สำหรับสภาพไม้วันนี้นะครับจะให้ดูนะครับ นี่แหละครับผม ไม่รู้ว่านกมาหรือยังนะครับผมยังไม่รู้นะครับผม พอออกมาปักคือปักอะไรก็ทำวิดีโอให้ FC ได้ดูนะครับสำหรับผู้เข้ามาชมได้ชมได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ คืนของพรานหนุ่มน้อยนะครับผม นะครับเหมือนเดิมครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรขึ้นไว้หน้าจอนะครับผม วันนี้ก็จะขอทำการแสดงหนังสักเรื่องก่อนนะครับผม สวัสดีครับ